ฟอร์ดิบอกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
ที่เหลือจะมาป่วนนะครับผม
อันนี้โอ้โหพายุอีกแล้วอ่ะไม่ใช่พายุบ่อยยังวะ
โซล่า
ช่วยป่วนให้
เดี๋ยวจะป้าเหรอจะไม่รู้อะไรพายุอะไร
โซล่ามายืนตรงนี้นี่โซล่าเร็ว
ตรงไหนเองวะ
ที่เดิมไหม
เราจะไม่ให้เข้าเราจะให้เข้าแค่นี้
ยืนป้ายเลยนะ
จะแกล้งทุกคน
โซล่ามายืนตรงป้ายเลย
เฮ้ยเอ้ย
เริ่มมี
แกล้งทุกคนไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
เดี๋ยวกู เฮ้ยใครนอนอยู่
โอ้ย
มายืน
เราไม่เครียดแล้วเราแกล้ง
โซล่ายืนตรงป้ายเลย
ยังกล้าขึ้นไปบนนะ
กลัวเป็นทอร์นาโดจังเลยออกไปก่อนดีกว่ากลัวเป็นทอร์นาโดจังเลยออกไปก่อนดีกว่า
เป็นทอร์นาโดนี่ออกไม่ได้กันชิบหายเลย
ไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออก
ไม่ออก
สายป่า
สายฟ้า เปียกแล้ว
เปียงปังเปียง
อยู่บนนี่โดนรอดได้
ปิ้งปิ้ง
โอ้ย
โอ้โหนั่นกระจุยกระจายหนึ่งศพ
โอ้ยพี่
ตายมันเละเลย หลังคาเปิดจ้า หลังคาเปิดแล้วจ้า เดี๋ยวช่วยแก้หลังคาให้ด้วย
อย่าใจเย็นไม่ได้แต่ง
แล้วก็
โอ้สองคนนี้พยายามอยู่บนหลังคามิดเลย
เปียงเปียงเปียง
ต้นไม้หายไปแล้ว
แหละเรียบร้อย
หลังคาร่วง
เปียงเปียงเปียง
ต้นไม้เดี๋ยวตามโลกจริงห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ใช่เหรอวะ
นั่นสิ
มันผ่าได้ต้นไม้ระวังเด้อ
ทุกลงใต้ต้นไม้เลยชิบหาย
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ นั่นแหละ
โอ้
แต่ว่าปวด
สายปั่นใช่ไหม
เมื่อกี้ตายเหรอ
ใช่
เห็นเลยล่างระเบิดแหลกเหลว
ผมเป็นตัวล่อ <laughs> คนตาย
ไม่
ยังรอดอีกเหรอ
ยืน
แทบเดาไม่ได้เลยจะผ่าตรงไหน
เย่เย่โอ้เย่
สับเปลือเลยอุ้ย
โอ้ย ต้นหนึ่ง
โอ้ย
อีกต้นแล้วอีกต้นแล้ว ผ่าต้นไม้รัวๆแล้วตอนนี้
อุ้ย ยังไงยังไง ยังไง
โอ้โห
บวก
หน้าจูบเสาแล้วเนี่ย
โอ้ย
สองคนนี้ยังไม่ยอมตาย
เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวจริง
ๆส่วนดูเดือด
เรามันตัก survival ก่อน
ใช่เกิดอาการแบบ what and learn
อายุใหม่แล้ว
ด่านนี้มา
ยังอายุยังไม่มาโซล่าเอง
พายุอีกแล้วเหรอ
เอ๊ ตี ตีปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็ต้องหลบอีกแล้ว
ตายเอ๊ะ
ไอ้
ว่า
ทรายหรือเปล่าทรายหรือเปล่าทรายหรืออะไรทรายหรืออะไร
วิสาดวะ
ปีศาจน้ำแข็งใส
เหมย
แข็งเหรอ
จีเจ้า
ชูฉีผู้สีเฉา
หาวิธีที่จะป่วนคนอื่นเนี่ย
เก็บบุรี
เจ้าที่มาหรอกเนี่ย
ไม่กอดไม่ก่อน
กอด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 รักกันรักกันรักนะรักนะโอ้ยโอ้ย
จะทำอะไรกันใครจับตัวฉัน
เก็บบุรีโอ้ยโอ้ย
ไม่เข้าไม่เข้า
เก็บบุรีรักนะ
ปลอดภัย
เก็บบุรีไปไหนกอดกอดกอดเก็บบุรีเก็บบุรี
เหงา
กอดหน่อยกอดหน่อย
เบียด
จับตูดจับตูด
จับตูดใครจับตูดเรา
จับตูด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 
เบียดได้มากที่สุด
ไอหัวไอ้ตาบ้าตัวรับมึงมาเบียดอะไรกูเนี่ยตัวละ
คุณกิ๊บเหยียบหัวเราเอาเบียดซอมบี้ก็ได้
เบียดซอมบี้เลย
เฮ้ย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 กำแพงหลุดกำแพงหลุด
กำแพงแตกเขาแหละขาดเสือสัตว์ติดมิด
นิวคุงทำไมนิวคุงเอาจูมาอยู่ตรงหน้าเราอย่างนี้
จู
หัวติดกำแพงอะไรเนี่ย
ไปไหนไปไหน
เก็บบุรีมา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 เก็บบุรีจังไอ้บ้า
ไม่มีทางไปแน่ๆ
โอ้โห
จะไม่โอ๊ย
เอ้าตายปะ
ไปตายอีกแล้วเหรอคือ
เหลือครึ่งแต่เลือดผมเหลือเต็มอยู่เลย
ชิ้นส่วนโอ้โห
แล้วเนี่ยเรา
เลือดผมเหลือเต็มอยู่เลย
เมื่อกี้เห็นใครปิวไว้
เราบักตกแมปแหละ
บักอยู่ใต้แบบใช่ไหม
ใช่
เราอยู่กับนายซอมบี้นี่แหละปลอดภัยโคตร
เราอยู่ใต้แบบ
เย้รอด
ตายก่อน
ไม่ตายกันสักทีวะไอ้สองคนนี้
เทพ
เก่ง
แล้วเมื่อไหร่จะตัดสินกันได้เนี่ย
เปลี่ยนกฎใหม่ใครเลือดลดห้ามโดนฆ่าตัวตาย
ใครทหาร
ดันแรกเลยดันแรกที่เราเล่นเลย
ดันแรกก็ถึงเขาเข้าไม่ทัน
อันแรก
รถถัง
เอ้ยรถถัง
ฝั่งทนเฮ้ยอย่าขึ้นไปขี่ขึ้นไปขี่
อาจารย์อย่างนั้น
ลุยไปเลยยาโถ
ว่าคืออะไร
ภูเขาไฟแน่ๆเลย
กดยังไงให้มันขยับ
อยู่ตรงข้างหน้าแล้วเราก็กดควบคุมโอเคอันนี้เป็นรถถังเขย่า
เดี๋ยวผมดูให้
รถถังร็อก
กดยังไงให้มันขยับวะเอ้ยเดี๋ยว
ซ้ายขวาหน้าหลัง
อ๋อเดี๋ยวเรา
ไปเลยไปเลยไปเลยตัวละฝั่งทนฝั่งทนตัวละไปเลย
ลงตายก่อนอุ้ยอีบ้าใครวะ
ตัวละไปเลยไปเลย
อะไรนี่กูตายเหรอ
เปล่าเปล่าแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
ว่าเรามีเละแน่เลยโอ้โห
เซลาบมเซลาบมเซลาบม
โอ้ยยาโอ้ยเลือดเหลือนิด
เฮฮา
อย่าทำร้ายเรา อย่าทำร้ายเรา ก่อนหลบด้วย
สวัสดีครับนิวคุงนิวคุงโอ้โหนิวคุงเลือดเหลือก็ปิดเดียว
โอ้โห
ตายกันนะเลย
no no no
หนู
โอ้ โย่
ทุกคนพยายามเข้าเราดูทุกคนจากมุมสูง
เออ
ยังรอดอีกเหรอ
รอด
จะรอดที่ไหน
วันนี้
แกล้งแกล้ง
เหลือเท่าไหร่
ต้อง
เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
เต็ม
เต็มอีก
เต็มกันทั้งคู่ด้วย
ช่างโหดเหลือเกิน
เป็นมีปะเนี่ยตรงนั้น
ยังมีอีกหลายด่านนะที่ยังไม่โผล่มา ด่าน ชายหาดอะไรเงี้ย
มีอะไร
แท็กเตอร์รถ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 แท็กเตอร์
มีภัยอะไรที่มันโหดๆนะ
โหดๆที่ไม่เคยเจอ
เอาแบบที่ว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะหลบพ้นเลยให้สองคนนี้มันโดนดิ
สูงสุดแล้วที่ผมเคยเจอกับแผ่นดินไหวอ่ะ พระจันทร์เนี่ย ต่อไปก็ ไหวปะ
เอ้าใครตายวะ
ซัมมูเลวัดซัมมูเล
อะไรเนี่ยทำไมสงบทุกอย่างสงบนิ่ง
ไม่ใช่โอ
โอ้ ลงเลย
โอ้โหชิบหาย
เอ้าใครตาย
อาจจะอยู่
ไก่แต่ไม่ได้ไก่
ฟ้าดินนะครับผม
โอ้โหฟ้าดินที่ตา
สวัสดีจ้ะโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
แต่มองบนเข้าไว้หลบ
จุ่ม
อุ้ย
จุ่ม
ถ้าเป็นเม
ไม่รู้ด้วย
ถ้าเป็น meteor จริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะ ลอยมาตุมๆตามๆธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมมันควรจะแบบบึ้ม
โอ้โหโอ้โหระวังนะจ๊ะไส้กรอกร่วง
ดึงดึงดึง
เฮ้ยไปมองมาเหมือนไข่
ดึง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  อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยบ้านพังเลยคิดดูแล้วกัน
รอดไม่
สองคนนั้นยังคิดจะอยู่ข้างในเหรอ
แงบนิวคุงมาดิครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกิฟต์เราเป็นนิดนึงนะ
ทำไมคะ
ในเมื่อเราไม่มีส่วน
เหยียบหัวนิวคุงเลยเด้งสูง
มาเล่นกันมาเล่นกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาเล่นกัน
ไม่น่าเหยียบหัวนิวเลยเหยียบหัวนิวคุงแล้วเลือดลด
มาเล่นกันเถอะ
เอ้ยนิวคุงแขนขาด
ขาดแขนแขนผมหาย
อะไรเหรอ
แขนผมหาย
แขนเลยคุณนิวแขนคุณนิวหายแล้วมาเล่นกัน
วิเราเจอที่แหลมแหลมแล้ว
ข้าต้องการแขนเจ้าเอาแขนเจ้ามา
ไม่
ถ้าคือล็อกเก็ตและคุณต้องการแขนเจ้า
เย้
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วล็อกเก็ตและคุณไม่ได้แขนขาด
เยอะ
ต้องการแขนเนี่ย
เออ
แขนของเจ้าอะ
แขน
แขนของข้า
This is my can
ที่ตาแล้วเนี่ยยังรอดอยู่เรื่อยๆ
ประมาณ5บวก
เห็นคุณนิวเล่นเกมโซนิโกะก็เลยเอ้ย FC มัน
โซนิโกะเลย
เกี่ยวอะไร
ก็เห็นชื่อคล้ายๆเกือบจะคล้ายๆกัน
มีพระจันทร์ ไม่เมเทโอ
พระจันทร์ผมว่าไม่เกี่ยวนะพระจันทร์ผมว่านั่นเป็น background มากกว่า
ปกติมันสว่างกว่านี้นะบางทีนี่มันมืดๆอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
ตอนนี้จะ
แล้วก็
เกมบุรีอ่ะทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
สึนามิก็
เป็นอะไรนะ
กิฟทำอะไรวะ
สึนามิได้เถิด สึนามิอย่างนี้แต่มันมาก
โอ้โห
อาจจะตายคู่ก็เป็นได้
คุณนิวไม่ยอมเอาแขนคืนเลยเหรอไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
เราชอบ เรามีแขนเดียวจะไปหาแขนคนอื่นมาต่อแทน
อุ้ยแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเหรอ no no no
ไหนกัน
no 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 no
ไอ้เหลืองเหลือง
โอ้ ก้อนเป็นเกย์
เกย์อะไรวะ
ถล่มใส่ก้อนแม่งถล่มใส่ก้อนเลย
โอ้มีการถล่มใส่กันเนี่ย
อุ้ย
อาจจะเป็นตัวล่อให้
พี่พง
โดนพัง เย่
ตรงนี้จงมา
โอ้โห
โตมาแล้ว
ทางให้หนู
อีกแล้วแหละเอ้ยเข้าไปใต้
เอ้ยต้องรอดแล้วชั่วโมงเนี้ยผมว่าใจมา
ก่อน
ชั่วโมงนี้มีเฮ
ขี้ร้านตูด
ตัวร้านไม่ปิ่นอุ้ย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 
แล้ว
โอ้ย
อะไรอะ
เดินโดนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
จุกกระจายกระจุกกระจาย
เอ้ย
อยู่ใกล้กันมากเนี่ย
อย่าแถวนี้แผ่นดินไหวเยอะ โอ้โหแต่ละอันนี่หลุดออกมาเป็นจิ๊กทรงจิ๊กซวยเลย
จึ๊บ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 
เอือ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 
ผมว่า พออยู่เฉยๆมันมีความรู้สึกมันไม่ใช่แผ่นดินไหวอ่ะมันเป็นแผ่นดินเวฟมากกว่า เวฟเลย
โอ้
ลาก่อนพวกสาวน้อยมา
จบแล้วปะเนี่ย
เหลือเท่าไหร่บ้างเนี่ยตอนนี้
เฮ้ย
อยู่ดี มาปิกนิกกันไหม
ได้ มาจิ๋วพอดีเลย
ทำไมเปิดไม่ได้วะ
โซล่าไป
เฮ้ย
มีไส้เดือนอยู่เอาไหม
เกิดไส้เดือนเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งกิ้ง
สวัสดีทุกคนฉันมีและอันเนี้ย
ไม่
เรามาตั้งแคมป์กัน
โอ้กิ้ง
ข้ามีแฮมเบอร์เกอร์ไส้ปลาหมึก
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
ไปเลย
ไม่ก็
เราเองหัวทิ่มอ่ะ
คุณครูอร่อยนะเนี่ย
ไอเดียว
มีลูกตามาด้วย
มาอีกแล้วลูกชิ้นกินได้เย้ลูกชิ้นกินได้
ไปเที่ยวลงตรงนั้นนี่เป๊ะๆนี่เลยนะ เป็นกำบังที่เดียวด้วย
ลูกชิ้นกินได้ฮูเล่ฮูเล่ฮ่าฮ่าฮูลาฮูลาเฮ้เฮ้
เฮ้ยอันนี้ไม่แล้วแต่ดวงเลยนะเนี่ย
ถ้าอยู่เฉย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังกูเลยเมื่อกี้
ๆสมมติถ้าอยู่เฉย
สวะไปไหนสวะ
ทำไมผม
สมมติ
แขนขาดน่ากลัวมาก
สมมติถ้า
น่ารัก
สมมติถ้าอยู่เฉยๆนี่มันจะมีสิทธิ์โดนไหม
ดีลอง
มีสิทธิ์มันสุ่ม
สุรามึงท้าทายมึงอย่ายืนตรงนี้ดิเฮ้ยมึงไปยืนไกลๆ
เพิ่งปวดเจ็บ
เขา
ว่า
ก็อยากยืนไอ้เป็นหลัก
ตัวละเนี่ยตัวละ
ก็อยากยืนได้ดูไง
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหเละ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 
สุระนายเห็นไหม
ก็อยากยืนได้ดู
โอ้
โอ้
ไงว่าคนตายมันเหมือนกับโอมันเป็นยังไง
อะ
เออ
เมื่อกี้นายเห็นไหม
เห็นเต็มเลย
โอ้
แต่ทำไมกูไม่ตายวะ
อย่าลงมาแถวนี้นะเว้ยใจเย็นๆนะเพ่
เอา อู้
อ่อน
โอ้โห
อะไรเนี่ย
อ่อนแอจริงๆพวกเจ้า
ก่อน
เอาเลื่อนรถไหมก่อน
ยังไม่รู้เลยครับ
เลยแหว
สองคนนี้
จริงเราก็ก่อนเติมปูอมตะอันใช่ไหมก่อน
นี่มันเทพทูชัดๆ
ใช่ครับ พิมพ์อันนี้ครับผมslash god ครับผม
อ๋อก็อดโหมด
God of War สงคราม
ก็อดโหมด
ลงตรงนี้ลงตรงนี้เลย
มหาเทพเลย ใครมานอนอะไรตรงนี้วะโคตรชิลเลย
เดี๋ยว
ผมว่าไอเหตุการณ์เกือบตาย ผมให้ลาเล่าให้ฟังดีกว่า
ตาย
ถ้าไม่เจอสึนามิพวกเราไม่ตายจริงๆนะเนี่ย
ใช่
มากมาก
นี่ first play ใช่ไหมเนี่ย
เปิดเพลงฮะ
จริงกันนะ
ครั้งแรกแต่ว่าเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่มาก
ตืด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 กก้อนไม่เก
อาจารย์นะ สามอย่างนะ แผ่นดินไหว เมเทโอ
ยินดีต้อนรับสู่ farming
แปดปัด
ได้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 
อันนี้ก็เป็นไปได้
สนใจต้องการอะไรไหม
ฟาร์มมันจะมีขายอะไรล่ะ
สนใจหญ้าอ่อนๆให้วัวเคี้ยวไหมปีกไก่ไม่มีขายที่นี่คือ
อีไก่
farming
งั้นขอนม
นอกจาก
ขอต้อนรับเข้าสู่ความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
งั้นขอ
กันเต
อะไรกันนะ
แผ่นดินไหว
โรเวกเอิร์ธ
ไอ
ต้องตาย
้ มันมาเป็นลำ
ตายสองคนต้องตาย
ตายไปซะ
เลย มาเป็นลำเลย
ตา ยตายซะเถอะ
เย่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 
คน
เย่
ตึ๊ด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 
เย่ โอ้เย่ โอ้เย่
โอเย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 เลือดกูลดแล้ว
โอ้เย่ ไอ้ที่จะลุงบันไซ
ระวังนะ
ลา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 
โอ้เยโอ้เย
ไป
ไอฉีแต่ลุงบันไซ
ระวังนะ
ทำให้ฉันถึงมาเป็นเกย์
ไม่รู้เหรอ
มอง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 เกปุรีไว้เกปุรีนั่นแหละตัวดี
เป็นแล้วไม่ใช่เลย
แค่นี้
มอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกปุรีตายไป จะได้หมดที่ทิ้งสักที
โอ้โหแม่ง
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยบ้าน
เฮ้ยคุณกิ๊ฟรอดใช่ไหม
ผ่านไปแล้ว
โอ้บ้านปิวเลยคุณกิ๊ฟเห็นป้า
เห็น
โอ้สายตากว้างไกลมาก
พี่กิฟเลือดเหลืองยังผมเหลืองแล้วนะ
ยังไม่เหลืองแรงเขียวอยู่
ยังเขียวเกินครึ่งเลย
โปจีเจ๋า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 
จุฉีพูดที่เฉา
ไอ้เจ้า จงจงจงเข็ง
เออ
ทีนี้
อะไรปะตักลงจงเข็ง
สภาพตอนนี้เนี่ยมันค่อยๆค่อยๆใช้อะไรสักอย่างโกยเศษขยะออกจากจาน
วักเรียเกปุรีหรือจักตกแล้วนะ
อี ดูอ้วดิอ้วอยู่เฉยๆเลยอ้วไม่ได้ขยับเลยเนี่ย
มุนบล็อกมุนบล็อกมุน
เกี่ยวมากเลยนะเกปุรี
ไอ้สับปะโลเลย the way ฮะ
หรือระวังโลกนะเกปุรี
ไม่ต้องขยับได้เลย
อ๋อนี่
สบายมาก
อุ้ยพี่นิวคุง
นะ
อะไรเหรอ
รถ
พอเมฆฝน
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
โอเมฆฝน
มาแล้ว
ฝน
ทอร์นาโดนี่จบเลยเนี่ย
ดูก่อนดูสภาพข้างนอกก่อนดีกว่า
นั่นน่ะสิ เมื่อก่อนเห็นตึกก็วิ่งขึ้นเลยทำให้ตายตายตาย
หลักการเล่น
สภาพอากาศไม่เปลี่ยน
อะคอร์นาโดนี่ก็ลุ้นเหมือนกัน
มีแววว่าเป็นทอร์นาโด
แล้วเป็นสึนามิจะทำยังไงเนี่ย
สึนามิมันไม่ใช่เมฆครับสึนา
สึนามิ
ไม่ใช่เมฆไม่ใช่เมฆ
มิไม่ใช่เมฆ
อ๋อ
ที่ต้องกลัวก็มีแค่ ทอร์นาโด อย่างเดียว
ทอร์นาโดไม่ก็ฝนกรดอะ
ฝนกดไม่น่ากลัว เท่าไหร่
แต่เลือดผมน้อยแล้วไง
แล้วถ้าเป็น
ตัดเนี้ยตัด
น้ำท่วมล่ะ
น้ำท่วมไม่น่ากลัววิ่งขึ้น
อุ้ยน้ำท่วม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 
ท่วมว่า <laughs> พูดปั๊บเป็นปุ๊บเลย
ขอแค่วิ่งขึ้นทันก็พอแล้ว
ขึ้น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 วิ่ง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 เข้าไปให้มันหลุดโลกไอ้มันโยกโยก
ต้องสู้ต้องวิ่ง
วิ่ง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 
ต้องรอดต้องลุย
ขวาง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 
อะไรอะไร และกูน่ะ
วึ่นวึ่นวึ่น
นี่กูเตะตก
เออ
วึ่นวึ่นวึ่น
น่ากลัวจริงๆเลย
เตะแล้วตกบันไดได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
ผมรอดแล้ว
ตรงนี้รอดได้ครับผมมันสูงไปแล้ว
ไม่ทำไมตึกมันโยกวะ
ตึกมัน ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะจ๊ะ
อุ้ย
ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะจ๊ะ
เกือบตกโอ้
ติดกระจกติดกระจก
ตึกยังตึกยัง
โอ้ยตึกเอียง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 
กระจก
เอาเห็นดูข้างล่างแล้ว
ตึกยัง
รู้เลยทำไมตึกมันถึงเอียงก็ชั้นล่างมันค่อยๆพังอยู่เนี่ย
ใช่ถึงบอกแล้วที่
อ๋อ
ก็ไม่ดี
เมื่อกี้ผมเกือบตกอ่ะแบบ
ประคองไว้
เกาะกำแพงตึกทันอ่ะ
โอ้ย
เออ
รอดอีกเหรอ
โอ้โห
อ๋อยังรอดอยู่แล้วเนี่ย
โอ
ด่านนี้
้
ด่านด่านใหม่
ด่านนี้เวลาผมเจออยู่ทุกทีเลย แต่นี้ไม่น่าใช่
โอ้คุณกิฟต์นี่ไงฮาวายเร็วไปเล่นเซิร์ฟ
อาจารย์
เดี๋ยว
นี่คือที่หา
เจ๊สวัสดีพวกเราสนใจตีแบตเปล่า
ชิบุจิกับ
ก็สอง
ไม่สน
ไปครับอโลฮานะคะ
เอาเซิร์ฟเวอร์ไหนดีหยิบยังไงหยิบไม่ได้ลืม
เย้
สละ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 
แผ่สองสลึง
กูกินไป
อ่ะ
นี่นี่นี่
ไปดูคนนั้นดีกว่า
นอนแผ่สองสลึงค่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ปีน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  เก็บบุรีหวัดดีเก็บบุรีเอา
โอ้โหที่
อุ้ยลืมไปไปหัวนี่กูไม่ได้
เก็บบุรีจัง
อุ
เฮ้ย
วิดีโออ่ะ
กกาบาต
โอ้โห เรียบร้อยคุณกิฟตายแล้ว
พี่กิฟตายแล้ว อ่ะพี่กิฟตายแล้ว
คือยืนอยู่ดีกำลังยืนอยู่กันนี่ครูพอมันลงลูกแรกคือมันลงบนหัวพี่
เออ
โคตรสวยอ่ะยืนลูกมันลงมาลูกแรกอะลงมาบักใส่กลางหัวเลย
อันนะ
แสดงว่าเป็น
กากบ
โอ
จ้า
แสดง้ว่าถึงจะเก่งแค่ไหนแต่ก็แพ้ดวง
อุ้ย อู้
ใช่แค่ไหนก็ไม่สู้ดวงนะคะดวงซวยก็จบต้องมาดูว่าก่อนจะ
ใช่แล้ว
ก่อนตายก็เสมอ
ก่อน
ก่อนพยายามอย่าตายให้ก่อนรอด
ก่อนบอลมานอกหน้าต่าง
ก่อนตายสิดีก่อน
วะ
บอลมานอกหน้าต่างเห็นใครยืนอยู่
ก่อนอย่า
หน้าต่างไหนวะปูติดอยู่ซอกตึกเนี่ย
เออ
การ
ไม่ต้องมาเยอะครับวะ
ก่อน พยายามเข้าก่อน สู้สู้ก่อน
การ
โอ้โหคุณดิว
คุณนิวพอเนี่ยเดี๋ยวคะแนนเท่ากันก็ แพ้กันต่ออีก
โอ้
คุณดิวเก็บไหนตุยเลย
ย ตายตะโกน
ก่อนรอดรอดก่อนต้องรอดต้องสู้ต้องลุย
โอ้ ยตาย
เราจะดูซิว่าดวงเราจะดีไหมเพราะเราจะยืนเฉยๆกลางดงเลย
โอ้โหโคตรโหด
ไหนโซล่า
ลูกแรกต้องเป็น
ดี
โอ้เห็นโซล่าแล้วเห็นโซล่าแล้ว
ยืนเฉยๆดวงดีไหมดวงดีนี่ไม่
อยู่ถูกกับโซล่าด้วย
ดวงดีนี่คือรอดดวงแย่นี่คือตาย
โซล่าอยู่ด้วยกันนะ
เอ้ยตัวอะไรตัวอะไรโอ้โหมีหางด้วยมีหาง
เฮ้ยไปดูครูดู ดี
โอเศษชิ้นส่วนคนกัน
คุณนี่เป็นเกย์เนี่ยคุณกิ๊ฟเหมือนมีหาง
ไม่ใช่ห่างเรา ห่างคนอื่น
อ๋อ
รอด
รอดด้วยว่ะ
เออก่อนรอด
เฮ้ย
เย้ตื้อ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 
ตื้อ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 
เกปุรีไปที่สองมิสปาเคียวจีที่หนึ่งแล้วใครที่สามอ่ะ
ผมกับคุณ โซล่า
อ๋อเอาคุณครูที่โหลเว้ยตายตายคุณครู
มองตีตู่เต็ก
อ๋อเย่
เก็บปุริเธอมันไม่หนักแน่นกระหลงโป้ง
เย่ เย่
เย่
อ่ะแถมให้อีกสักด่าน
ไปปิดคลิปในด่านนี้แหละ
โอเคโอเคโอเค
ไปยืนหน้าบ้านกัน
ยืนหน้าบ้านอะไรมาอะไรมาก็ไม่ต้องหลบแล้วเพราะจะปิดคลิป
ได้ได้เลย
อ่า
โอเค
โอเค
ตอนนี้
เออแล้วท้าทายไงปิดคลิปช่วงท้ายคืออยู่นิ่งกูไม่ทำอะไร
ยืนนิ่งไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ
ดีดี
เออโคตร hardcore มา
คนเขาจะงงพวกมึงทำอะไรกัน
เออ
และ
โอเคโอเค
พร้อมนะ
โอเคพร้อมแล้วค่ะ
5 4 3 2โอเคครับผมอันนี้ก็คือจุดจบของเกมมหันตภัย Roblox แห่งนี้นะครับผมหนุกไหมเอ่ย
โอเคค่ะทำงาน
ใครตอบละ
บันแทงครับบันแทง
แล้วว่าจะเป็นอะไรเนาะห้ามขยับนะคะหนีไปจากตรงนี้เด็ดขาด
พี่โหลครับพี่โหล
แขนคุณนิวยังหายอยู่เลย
เราเท่ โอเคครับผมก็จะดูที่ว่าจะเจออะไรก็ ปิดคลิปแค่นี้นะครับผม มีใครจะกล่าวอะไรอีกไหมก่อนที่จะมา
อุ้ยคนกด
โอ้โหอะไรคนกด เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก็
โอ้
โอ้โห
ตาตาย
โคตรหนาแน่นโคตรหนาแน่นเออเออ
ผมตายแล้วล่ะผมว่าผมตายแล้วล่ะเออ
โอ้
เออเออคุณดิว
โห
ตายไปเลย
ไปหัวคุณดิวอยู่ข้างหน้าโซล่าวันฟัก เออเออ
คือสามคนเป็นไงบ้างดีไหม
รอด รอด
เป็นไรเป็นไรเป็นไรเป็นผีเกมนี้
เออ
คุณกิ๊บตายแล้วตีหัวอยู่ข้างๆตีนเรา
เดี๋ยวเกย์ของคนครับผม
ผมอะพี่กิฟร้อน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 เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ฝนกรดนะเป็นฝนน้ำมนต์
เยอะ อ๋ออย่างนี้นี่เองเจ้าเข้าใช่ไหมเกมบุรี
เร็วๆครูโซล่า
โซล่า
เราคนนั้น
เพื่อนโซล่ายังอยู่แหละ
ใครคนท้ายใครคนท้าย
โซล่าก็ตาย
บายบาย
บ๊ายบาย
เอาไป
เย้
เย้